สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็จะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเจ๊ดำแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok ไลน์ แอดที่ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะวันนี้เป็นเรื่องราวของณเดชน์แห่งแอนฟิลด์นะตัวรุกทีมชาติเซเนกัลอย่างซาดิโอมาเน่ที่ล่าสุดเนี่ยประกาศอำลาลิเวอร์พูลเรียบร้อยเหลือแค่ว่าจะไปจบที่ไหนบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์กแมงนะหลายต่อหลายทีมให้ความสนใจในตัวของซาดิโอมาเน่อยู่เจ้าตัวมายอมรับเลยบอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อแฟนบอลแล้วก็เพื่อประชาชนชาวเซเนกัลนั่นเองนะโดยเขาบอกว่ามีแฟนมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเซเนกัลเลยที่อยากให้มาเน่ย้ายออกจากแอนฟิลด์สักทีหนึ่งนะโดยมาเน่เนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าคือผมเนี่ยเคารพในแฟนบอลและก็ทีมชาติเซเนกัลซึ่งตอนนี้ ทีมชาติเซเนกัลเนี่ยก็กำลังไปได้ดีและแฟนบอลประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากให้ผมเนี่ยนะย้ายออกจากลิเวอร์พูลทำไมผมจะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ได้ล่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันเร็วๆนี้ว่าผมจะย้ายไปที่ไหนอ้าวซะอย่างนั้นแฟนบอลเซเนกัลมีส่วนในการตัดสินใจอนาคตของมาเน่ซะด้วยนะโดยเจ้าตัวเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่สิบสองเดือนหรือแค่ฤดูกาลหน้าและตอนนี้ตกเป็นข่าวหนาหูเลยกับบาเยิร์นมิวนิกที่จะดึงตัวไปแทนที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติโปแลนด์ที่จะย้ายออกเช่นเดียวกันก็จะสวนทางกันไปสวนทางกันมาแบบนี้นั่นเองนะอ้าวแฟนหงแดงเสียดายกันน่าดูหลายคนบอกยัง move on ไม่ได้กับเรื่องนี้รอดูแล้วกันว่าอนาคตของมาเน่จะไปจบที่ไหนแต่เชื่อว่าย้ายออกจากลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วนะจ๊ะอ้าวและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นั่นเองนะเรื่องราวของซาดิโอมาเน่กับเหตุผลที่ย้ายออกจากหงแดงลิเวอร์พูลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามมันได้ทุกช่องทางนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ